ตาตาไม่รู้
อะไรนะ
ตาไม่รู้
ไม่เห็นตาตาเหรอ
ไม่เห็นตาตา
แล้วตาตาไปไหน
พี่เห็นตาตา
แล้วตาตาไปไหน
พี่ไม่เห็นตาตา
ตาตาไปไหนไปนาเปล่า
อาจารย์ไปนะ
ไปไหน
ปล่อยบักโป้
บักโบ้คืออะไร ชื่องัวเหรอ
ไม่ใช่บักโป้
บักโบ้วัว ปล่อยบักโบ้กินน้ำมั้ง
ไม่ใช่บักโป้
ปล่อยอะไรอ่ะ
ปล่อยภาษา
เอาเรียกดิเรียก
ตาตา
เรียกดังๆ
นี่
ตาตาจะไปไหน
ตาจะไปไหน
ไปนาแล้ววะ นี่รถก็จอดอยู่นี่
อืม
จะไปไหน
ตาตอนไปดูตาตอนไปดู
เรียกใครไปดู
ตา ตอน
ให้ตาไป
ตาตอนตา
ให้ตาทุนไปด้วยเหรอ
ตาตอนไปด้วย
ตาทุนไปทำไมเหรอ
ตาตอนไปด้วย
ตาทุนไปด้วย
ตาตอนไปด้วย
ว่าจะตามหาตาเหรอ
หาตาตา
หาตาทาสเหรอ
มาหาตาตา
เอาไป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 จับมือ จับมือแล้วกำมือไป ไป
ไป
ดึงขึ้น ตาทุนดึงดึงเนี่ยตาทุนนะดึงขึ้น เออเออเออไหวไหมไหวไหมโอ้ยปุ๊ดไป
อีจี้
เดินนำหน้าไปโอเค
เอาไป โอเค
โอเค
เอาไป
อยู่ไหม
ดู
ไหน
ตาตาไปทางนี้อยู่
เอาปักโบ้เหรอ ไปดูปักโบ้ดิอยู่ไหมล่ะ
ละอืมอืม
นี่อะไรใคร นี่ ขี้ใคร <laughs> ขี้ใคร ขี้เธอตัดเจ้าทำไมแม่มาทิ้งไปดูดิ